สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิชาอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะคะ วิวทะเลเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะ บริเวณด้านหน้าร้านค่ะ เขาก็จะตกแต่งต้นไม้นะคะ เป็นแบบนี้เลย จอดรถตรงนี้ แล้วก็เดินเข้าไปฝั่งนี้นะคะ ติดทะเลเลยค่ะ ไปดูต้นไม้นะคะ จะแห้งๆไปสักหน่อยนะคะ ตอนนี้เนาะ ดูต้นนี้สิออกสีแบบว่าเงินเงินสวยดีนะคะต้นนี้ แล้วก็วิวทะเลจะอยู่ด้านขวามือของร้านหรือว่าด้านหลังของร้านนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆชมวิวทะเลแล้วก็ฟังดนตรีเพราะๆไปก่อนนะคะ
I'm starting over. I'm starting over. I'm starting over. Oh. Out of sight, out of mind. You are every time I try to tell you how I feel. I try to tell you how I feel. Eyes roll with a heavy sigh, waiting on another reason why this can't turn into something real. Oh, it's you and me. Just a memory, the chapter in this story's almost closing. Oh, it's therapy. Oh, make believe it's energy in all of your clothing. Ooh, I'm starting over. Ooh.
บริเวณด้านบนชั้น2ของร้านนะคะ จะมีโต๊ะสำหรับนั่งทานกาแฟ แล้วก็ชมวิวทะเลด้านบนนะคะ เพื่อนๆ มีหลายโต๊ะเหมือนกันนะคะ สำหรับเกิน 10 ท่านก็รองรับได้นะคะ นี่เขากั้นเป็นห้องประชุมได้ด้วยนะคะ ถ้าใครนัด ประชุมสัมมนาก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ห้องนี้แล้วก็ชมวิวทะเลไปด้วย พลางๆนะคะ
Out of sight, out of mind. You are every time I try to tell you how I feel.
ขนมที่สั่งได้ แล้วจ้า
Oh, eyes roll with a heavy sigh,
เราก็ จะมานั่งชิลๆ กินชาเขียวคู่ใจ
waiting on another reason why this can't turn into something real.
แล้วก็วันนี้เค้กใบ เตยลูกตาลด้านบนนี้นะคะเพื่อนๆ อร่อยแล้วก็ดีต่อใจมากๆนะ คะขอบคุณ
Oh, it's you and me.
สำหรับ การรับชมที่ดีเสมอมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
Just a memory. The chapter in the story's almost closed.
สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านค่ะ